ลงไปในนั่งตรงสถานที่ประจำสักครู่นิดนึงวันนี้นางรำตั้งใจมากๆนะคะตั้งใจอย่างยิ่งเลยนะคะ
แต่งตัวหล่อตั้งแต่บ่ายโมงนะครับเนี่ยโอ้โหน่าสงสารนะครับน่ารักจริงๆเลย
ค่ะ <laughs> สงสารใครคะ
เขาตั้งใจฮะความตั้งใจดี
ค่ะ ขอบพระคุณมาก รู้สึกปลื้มมากค่ะท่านมาหลายหลายคนมากเป็นญาติผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ที่ที่ ทุกคนนับถือหมดแล้วก็ท่านก็ยังนึกถึงชุมชนเรานะคะให้เกียรติมาในงานลอยกระทงทุกๆปีเลยนะคะปลื้มมากๆเลยนะคะ
นี่แหละครับหนูหนูพร้อมยังลูกพร้อมขึ้นไปได้เลยลูกมา
น้องคนนี้จะอยู่รถของป้าพรมาตลอดเลยป้าพรรับส่งมาตลอดตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะเหมือนเป็นลูกหลานเลยวันนี้หลานๆจะมาขอรำอวยพรให้กับท่านกำนันสจแล้วก็ทุกๆท่านญาติผู้ใหญ่ทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะคะน้องตั้งใจซ้อมมาอย่างดีเลยนะคะอยู่มาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กรับรถอยู่กับรถป้าพรของเราเหมือนเปรียบเสมือนลูกเลยล่ะค่ะก็ว่าได้ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมค่ะ
มาเราส่งมอบเวทีให้หลานเลย
ส่งมอบเลยให้กับน้องเลยค่ะ
นะครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับน้องน้อยหน่อยนะคะ น้องตั้งใจที่จะรำอวยพรถวายกับผู้ใหญ่ในวันนี้ในวันลอยกระทงค่ะ
วสีนวลเอย เอยหวนคิดถึง